สวัสดีครับผมปอกับเม้งแดง ชาแนล ครับ วันนี้พาพี่น้องมาตกปลาครับ ลองตีเบิงสองไม้ครับ บ่ได้เปิดกล่องนะครับเนาะ นี่ครับผมแต้มแรกครับ ประมาณสามขีดได้ครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ ไปครับ แต้มแรกมันๆครับ ลุยกันเลยครับ ไป นี่นะครับสภาพไม้ครับ ตีลงไปวางนี้แล้วครับ สองไม้ครับบ่ได้เปิดกล่อง กัดอยู่ช่วงก้อยหญ้านี่ครับ เบิ่งสภาพไม้ครับ ไปครับลุยกันเลยครับ หลังจาก ตีวางอันเด็ดตัวหนึ่งแล้วครับ หลังจากนั้นก็เงียบเลยครับมาครับมาลองไม้ไม้กันครับ ไปลุ้นกันเลยครับผม เปิดกล่องพอท่านเนาะครับ ตัวหน่อยครับ โอ้ยหลุดหลุดหลุด ไปครับแต้มที่สองครับ นี่ครับแต้มที่สองครับ เปิดกล่องพอท่านเนาะครับ บอกกล้าเอากล่องลงไปเนาะครับ ยันตกน้ำครับ กล่องกับกันน้ำได้อยู่ครับกันน้ำออกครับเอาครับฟังมันสั้นเนาะแต้มที่สองครับมันๆครับ ไปลุ้นกันต่อเลยครับ นี่ครับ ใส่สวยๆครับ ประมาณโลนึงครับผมสวยๆครับ บดเดี๋ยวกล่องลงไปนะครับเนาะ ตัวใหญ่ๆครับ โอเคครับ แต้มที่สามครับตัวใหญ่ครับ นี่ครับผม ใส่สวยๆครับ มันนี้ก็พอเท่านี้ครับขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ พอกันไหม ปีหน้าครับพอกันไหม มือนี้สามแต้มครับ นี่ครับมือนี้สามแต้ม ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับปีหน้าก็ให้ ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ